ก็มาดูด้วยกันสำหรับคลิปนี้ ผมจะมีสาระเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมรับชมด้วยกันนะครับ นี่ผมมาพาท่านผู้ชมมาเก็บแมงน้อยนะครับ แมงน้อยเป็นแมงอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าทุกๆปีออกครั้งเดียวนะครับ หายากที่สุดแล้วก็ซอกกินยาก แต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูด้วยกันนะครับ ว่ามันตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ก็มาดูด้วยกันนะครับ คลิปนี้นะครับ มาดูด้วยกันครับ ซอกหานะครับ หายากที่สุดในโลกนะครับ ทุกๆปีออกครั้งเดียวนะครับ ก็มาดูด้วยกันสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ หากินยากที่สุดนะครับ เป็นมดแดงนะครับ ใครๆเคยกินก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมมากินด้วยกันนะครับ ว่ากินยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ไปเก็บได้นะครับ ประมาณนี้ครับ จะทำการไปปิ้งย่างนะครับ ว่ารสชาติจะอร่อยไหมนะครับ ซึ่งวิธีซอกหาก็หาช่วงที่เป็นต้นไม้แล้วก็มีแบบแมลงนี่บินเยอะมากครับ มีกับตัวผู้กับตัวเมียนะครับ มันจะบินเยอะมากครับ แต่ตัวเมียอาจจะลงยากนิดนึงนะครับ เวลามันออกลงไปดินนะครับ เนี่ยครับ พูดไปนะครับก็ได้เห็นนะครับ เนี่ยมันลงไปแล้วก็เอาปีกออกนะครับ มันก็เดินตามเส้นทางของมัน แต่อาจจะหายาก มันจะมีสองชนิดนะครับ ซึ่งอันชนิดตัวสีดำนะครับ อาจจะกินไม่ได้นะครับ ก็มาดูด้วยกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ครับ ชนิดตัวสีดำนะครับ ซึ่งเราอาจจะกินมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวดำ รสชาติจะไม่ค่อยเป็นที่เราจะรับประทานได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มีรสชาติมันครับ แบบกินแบบเหมือนไก่นะครับ แบบมันอยากมีรสชาติมากกว่านั้นอีกนะครับ เพราะว่ามันอร่อยนะครับ แซ่บนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปปิ้งครับ อันนี้ก็ทำการเก็บได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ว่าปิ้งสุกมันจะกินได้ไหมนะครับ ก็มาดูด้วยกันครับ ครับ เวลาที่มันบินลงนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ยครับ เนี่ย เราก็ไปเอานะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ สองตัวเราก็เด็ดปีกออกนะครับ เนี่ย เวลามันลงมันอาจจะเด็ดปีกออกเองนะครับ เราก็ไปจับเอา หายาก รสชาติอร่อยมาก เนี่ย หายาก หาวนไปวนมานะครับ มันอยู่ตามที่เราเห็นนะครับ เนี่ย ท่านผู้ชม มาดูนี่ เนี่ย ตัวที่มันบินออกนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เอาลง โอ้ย เนี่ย แล้วก็เด็ดปีกออกนะครับ มันจะบินนะครับ บินแล้วก็มันลง มันก็เอาปีกมันออก มันก็เดินนะครับ ก็ทำการเอาไม้นะครับ ที่เราจะทำจะปิ้งนะครับ ก็เอาแบบนี้นะครับ เนี่ย ที่ผมเก็บมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แมงน้อยนะครับ เนี่ย แล้วก็ทำการเสียบนะครับ เพื่อว่าจะปิ้งนะครับ แบบนี้นะครับ ว่าปิ้งออกมารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูด้วยกันครับ เนี่ยครับ เวลาที่เราปิ้งสุกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะมีมันออกนะครับ รสชาติจะนุ่มๆ แล้วก็กินนะครับ หอมนะครับ เนี่ยครับ รสชาติประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูว่าเป็นที่จะอร่อยไหมครับ เนี่ยครับ รสชาตินะครับ เนี่ย หอมมากนะครับ เนี่ยครับ มีน้ำมันอีกนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันจากตัวมันเองนะครับ ไม่ใช่เราจะใส่นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ รสชาตินะครับ ก้นจะเป็นสีแดง จะมีน้ำมันออกนะครับ เนี่ยครับ กินจะนุ่ม นี่ก็ปิ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมจะลองชิมดูว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงบ้างนะครับ ก็ดูครับ ดูสิครับ มีน้ำมันออกด้วยนะครับ รสชาติจะอร่อย รสชาติจะมันนิดๆ นึงนะครับ ก็อร่อยนะครับ เนี่ยครับ มีมันด้วยนะครับ อร่อยนะครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับที่เข้ามาดูนะครับ สำหรับกินแมงน้อยนะครับ ภาษาบ้านๆ ລາວກໍເອີ້ນວ່າ ได้ลุกเนาะ ก็เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ต่อไปก็ไปให้เพื่อนๆ กินนะครับ รสชาติจะลองจะรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็แซ่บดี มันๆ